สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาอ่อมปลาดุกนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ จะเป็นปลาดุกนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยละ เป็นน้ำพริกแกงก็จะมี หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ นี่พี่หอมจะใส่ ขมิ้นด้วยนะ ก็จะมีผักชีลาว แล้วก็ผักกวางตุ้งดอกนะคะ เราจะมาตำน้ำพริกกันเลยนะคะ จะใส่ตะไคร้ ขมิ้นนะ แล้วก็ตำสองอย่างให้เขาละเอียดก่อน จะใส่หอมแดงนะคะ และกระเทียมนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกตามลงไปเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามนั้นนะคะ ลดหลั่นกันไป แต่บ้านพี่หอมชอบกินเผ็ดนะคะ จะตำประมาณนี้แล้วนะคะ ใครอยากได้ ใครชอบละเอียดกว่านี้ก็โขลกนะคะ ของพี่หอมจะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตักใส่หม้อเลยนะคะ จะเอาปลาลงคลุกเลยนะคะ เราก็จะเอาลงมา ผัดนี่นะคะ ผัดกับน้ำเปล่านะคะ จากนั้นจะมาใส่ผักนะคะ ผักนี่ก็ตามแต่ชอบนะคะ ผักอะไรก็ใส่ได้ จากนั้นมาใส่น้ำปลาร้ากันนะคะ ใส่ปลาร้านัวๆ ผงชูรสนะคะ นี่จะเป็นข้าวคั่วนะ ก็จะเป็นต้นหอม ตบท้ายด้วยผักชีลาวนะคะ เดี๋ยวชิมนิดนึง ไม่เค็มนะ เดี๋ยวพี่หอมจะใส่ปลาร้าเพิ่ม ใส่นัวๆเลยนะ เรียบร้อยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นมาตักพร้อมเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ